สวัสดีครับผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งครับวันนี้มากับพรานต้อมนะครับเด้อ พามาหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับผมวันนี้ เบิ่งครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ
นี่
โอ้
เกือบเน่าแล้ว แต่มาเบิ่งแล้วเนาะ
พรานต้อมเห็นแล้วครับผม เอามาเดี๋ยวมาเบิ่งเป็นไปสองมือไหม
เออ พอดี พอดี พอดี
นั่น โอ้
สองดอก
จังเลยครับ จังกึ้งเลยครับพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลยครับผม
สามพี่
โอ้ หลายสิวะ
สามสี่ดอกครับ
จังกึ้งเลยครับพี่น้อง เห็ดตับเต่าเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเห็ดเผิ่งทามครับ บางคนอาจจะบ่รู้จักนะครับเนาะ บางคนก็อาจจะรู้ ใช่ มันก็กึบกับกึบกับครับ เอาไปแกงได้เลยครับ มันบ่ขมนะครับ โอ้
สี่ดอกครับ
งามซะวะ เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ เพียบเลยครับ เพียบเลยครับ อะไรวะ ผมมาดูวันนั้น มีแค่ไหนเดียว มาวันนี้ออกอีกแล้ว
ฝนตกเด้
นี่ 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 ดอกกำลังงามเลยนั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ นี่ นี่ ดอกนี้งามเลย
ฮะ
นี่ ดอกนี้กำลังงามเลยนี่
เออ
เอาไปเลยมันสิบาน เอาท่านต้อมชั่วนะ โอ้ ดอกสวยครับ ดอกงามครับ ดอกงาม เดี๋ยวเบิ่งนำกันต่อครับ
ไม่มีก็มีเด้อ
ข้างใน
มันมัก
มันมักเสื่องกันเลย บอกแล้วมันสิหมาน แถวนี้แต่มันเคยออกนะ ฮะ
พี่มันเสื่องอยู่พี่
ใส่ ใส่
ออกตอนมักเสื่อง
เออ ดอกกำลังงามเลยนะ หมานเถอะวะ โอ้ ดอกจุ่มๆเลย ใส่บังโชว์บังครับพี่น้อง ดอกจุ่มๆเลยครับ
งามดี
เห็นบ่นาย เห็นมักออกแถวนี้กันนี่ มันมักออกเสื่องๆดอก เห็นอีกวะ ทั้งพี่มันนะ กูได้หลายดอกอยู่เด้อมัน เห็นไหมทางพี่ไหม ตาเขาบ่ได้เบิ่งไหมมันน่ะไหม ดุดเขามาพอกู บ่เห็นวะทางพี่ กูเก็บเอาอยู่แถวนี้แหละ ถือว่ามาหลังตาไหม นี่บ่ ถือว่าท่านเห็นมันกำลังขึ้นหน่อยๆก็มี ท่านเห็นบางที เวลามันใหญ่ยังแนมเห็นเลย น่ะเราอยู่ทางนอกๆก็ได้มื้อนั้นได้สองดอกได้มื้อนั้น โอ้น่ะดอกนึงเลยกำลังน้อยๆเลย เอาอยู่บ่น้อยๆไหม
ได้ทำไรอยู่
เอาเบิ่งวันนี้ดิ
มันบานนะ
นี่ไหม
สองมือกับบาน
นี่กำลังจุ่มๆเลยนี่
สองมือกับบาน
นี่ครับนี่เฮ็ดนี่ กำลังจุ่มๆเลยครับ นี่ไหม เห็นบ่นี่ไหม ทำไมดอกน้อยไหม
เออหน่อยอยู่เอาไปก่อน ก่อนนะ
ถ้ามาหามื้อหลังเห็นอีกเด้มึงว่า
เออ
เห็นแต่หมู่อื่นอีกเด้ ดอกซ้ำนี้แนมหายากว่าแนม ไปครับไปเบิ่งผลงานเฮาครับ
แกงแกงพ่อแกงแล้วแหละ
ซ้ำนี้ก็พ่อแกงแล้วครับ แถวนี้เด้อเฮ้ย อู้นี่บานถิ่มซื่อๆเลยวะนี่แม่นะ นี่แม่ นี่แม่เห็นบ่นี่
เดี๋ยวเราบ่ค่อยเห็นเด้เนาะ
เออ
ใหญ่จับเอาไหม
มันหก
สีมันคือใบไม้
เออ
เฮ้ยบานมาท่านบานแห้งเลยมั้งน่ะ
บานแห้งแล้ว นี่แม่
โอ้ยเอาไปเลย
อู้มันมาออกยังสิ
บ่บานแห้ง
น้องเอ้ย
แกงได้คือเก่าเลยท่าน
แกงได้อยู่ เอาถือไป โอ้ บานคักเลยครับ นี่ว่าเฮาดีๆมันแนมสีคือใบไม้ไงฝนมันเปียกๆแล้วมันแนมหายากไง ข้างๆป่าม่วงเบิ่งไปนั่น ข้างๆต้นนั่นน่ะ
เบิ่งอยู่แต่เบิ่งบ่ แต่กินบ่เป็นนะ
กะกาเขาบ่เคยกินจังเทื่อดอก ใส่ ใส่ เอาอยู่บ่ดอกหน่อย ใส่อยู่ อ๋อนั่นนะ ดอกกำลังงามเลยครับ
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
นี่ครับนี่ ดอกน้อยๆ ถ้ามาเอาพร้อมดอกนั้นนะ
เออ
มื้ออื่นก็บานแล้วได้มึง
เป็นหมู่กัน
บานไว้คือหยังได้มึง
ปิดไว้ปิดไว้ ใส่ให้
เออ มันออกมันเสื่องๆ ออกเสื่องดีคือหยัง ยังบ่เห็นพอมันบานนะยังเห็นมันแม่นดอก
ไปพอ
ไป
เสียงแล้วล่ะ
นี่ก็ได้แกงกันแล้วครับ ต้องผลงานครับนี่ พอได้แกงอยู่เลยครับพี่น้องดอกงามๆอยู่นี่ นี่ครับเห็ดเผิ่งท่ามครับหรือว่าเห็ดตับเต่าครับคนไทยเห็ดตับเต่านี่ก็ได้แกงหนึงครับผม ถือว่าหมาอยู่ครับมายำได้กับหมายำนั่นครับ นี่ก็ฝาก ติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยครับเด้อช่องหากินเลาะทุ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่ากับพรานต้อมก็ขอลาไปก่อนครับ
โอ้